วันนี้ไปทำอะไรคะ ซื้อกระเป๋า ซื้ออะไร
กระเป๋า
เท่าไหร่
สามเก้าเก้าไม่เป็นไรแต่ว่าประมาณสามร้อยเพราะว่าอีกร้อยหนึ่งเจอันจ่ายให้เกลียด
เท่าไหร่นะ เราต้องคืนนะ
ไม่คืนด้วยอย่าบอกเรื่องนี้เรารู้อยู่ไงแต่เราพูดว่าเราคืนจริงๆเราไม่คืนหรอก
ไม่คืน
ไม่คืน
ถ้าทำดีนะ
เตรียมพร้อมกลับบ้านพรุ่งนี้มีสอบยังไม่อ่านอีก
เก่ง จ่ายเงินเร็ว
อาจจะได้จ่ายพรุ่งนี้ถ่ายไว้ก่อนได้ไหม ดูกัน พอแล้วตาหัดอะไรของแกฮะ
คนดังมาซื้อของ มากับใครอีกคนนึงไปไหนแล้ว
ไม่บอกค่ะไม่ระบุตัวตน
ทำไม
ไม่อยากให้เขารู้
ไหนโชว์ดิมีอะไรบ้างกระเป๋ารีวิวสินค้า
นี่นะคะนี่นี่เดี๋ยวเราดูป้ายก่อน
ไหน
ไอคอน
เราไม่เห็นอายเลย
นี่ด้านในด้านใน นี่ไม่รู้เย็บดีไม่ดีเหมือนกันเดี๋ยวเอาไปใช้ก่อนสี่ร้อย
พูดได้
สี่ร้อยเองไม่เป็นไร ตังจีอันร้อยสามร้อยเอง กลับบ้านเนี่ยเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม on the beach ก็ได้นะคะ
กลับวันไหน กลับวันไหน
ไป on the beach ก่อนก่อนกลับบ้านกับวันที่กับ
กลับวันไหน แล้วกระเป๋าไหนไป On the Beach
กระเป๋านี้อันนี้ซื้อเก็บไว้เดี๋ยวเดี๋ยวพังไงไม่ใช้เดี๋ยวพัง <laughs> ใช้กระเป๋าเดิมใช้กระเป๋านี้ on the beach
ดีมากทำดี
พอแล้ว